น้องอุ๋งอิงออกมาแล้วนะครับ น้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงครับ
ที่หากินใส่มึงเอ้ย โอ้ยมาเด้อขวัญเลย ตกใจหมดเลย ปาดมาคนไหลแค่มือนี่แม่
หลายตัว
เฮ้ยมาหลายปานนี้ฉี่ใช้ใส่ละแม่ป้า
ห้องน้ำบักหลวงบักหลาย
ห้องน้ำเป็นอย่างน้ำบ่ไหลแม่
ก็เสียบ่ไหลระบบประปาเพิ่นดีคือหยังนี่
เออแต่ลงประปาดีอยู่แต่ว่าหังบ่มีน้ำ
จะสิไหลบ่ทันบ่คนหลายเอาซะเลยอยู่ไสล่ะ
ฮะ ดากคือไล่แท้ ดากมันบ่เป็นดากลาย มันบ่เป็นดากเออ
เจ้าพ่อย่านข่อยอยากอายคนเดียวประกาศ
เขาย้ายนี่อยากได้ผัวเรื่องนี้
อะไร
เขาให้เบิ้งแต่ดากอันนี้มันบ่เป็นดาก
ไม่หยัง
สากตำคอเมา
เอาบอกดีเขาเศร้าเจ้าดีเลยนี่
มาเอาคืนไหมพี่
เนี่ยอันนี้ก็บ่อยากให้เราได้ก็ได้
จ้า
ขึ้นมา
จ้าขอบคุยค่ะ เอามาเกิดนะ
โอ้ยข้างใครศิลปินเนี่ยโอ้ยด่ากระได ว่ามันหัก ขายหน้าขายหนวดเป็นได้วันได้ว่าเลยครับ
เนี่ย
ได้วันได้ว่าขายหน้าขายตาเพิ่น
เอากันไม่มาได้ว่ากับแจ้งตัวให้เกียรติสถานที่นมัสการให้พระเดชพระคุณเจ้าหลวงพ่อพร้อม
แม่
มือนี่เอามันเสียงอย่างก็หันไป
โอ้ เดี๋ยวแล้วจะได้พาไปเต้นอยู่หัน
โอ้ ดนตรีคอนเสิร์ต
ใช่
คณะสุเรียกคนลุงสวรรค์
ฮะ
ลุงสวรรค์ดนตรี
อุ้ยฟังลูก
ไหน มันด่าที่ห้าเนี่ยมันแหลกแต่วันนี้
ว้าจะได้มาสิวหลายเถอะ พระกุ้งแดงนี่ก็มีไส้แน่สมุนไพรยิงอ่อนนั่น
ประโยชน์มันบ่เป็นสิว
ไม่หยัง
ไฟเสน่ห์
นี่ก็สิได้พูดว่าเว้ย
ป้า อุ้ยแซ่บไปได้กระแดงอิงติ่งเนาะ
สถานที่กว้างขวางไม่ได้มือนี่
มันมาหลายปีนี้ผู้ใดอยู่เงี้ยนกว่าในถามเนี่ย มีมานั่งใกล้แท้ เห็นหมอลำ
จะไปขายหาขายตาม
มันก็นายอย่างนี้
ได้ยัง
มาล่ำมาหอดแม่นบ่
เออ
กระเจ้ากับมิดเงียบดีอยู่ดอกบ้านเฮา
แอน
อันสอยดาวไป เสียจังสีแล้วแม่
เออ
สอยดาวเพิ่นก็มีแต่รางวัลใหญ่ๆเด้
นี่รางวัลยังไงตัว
อุ้ยแต่ว่าใหญ่บ่ใหญ่ดอกไปสอยเลยก็บ่เอาเลย
ไม่ยังล่ะ
แช่แหม่แต่แช่
เพราะว่าซ้ำภูเขานี่แหละ
แต่ว่าขันนั้นผู้ชี้รถตามกันเป็นเตาอยู่
ผู้ใดอ่ะ
เอาผู้ใดชี้รถตามกันเป็นเตาแช่อยู่
เอาไปให้ยัง
เอาไว้ขย่าง
มันว่าแม่นแนวดีเลยไม่บอกไว้แต่จิตตัวเด็ด
บ่ แม่นธรรมดาดิ
เป็นหยัง
กูถือสากไปว่าสิไปหาวางหลับวางนอนออกไปพักปลาพุ่น
ไปเลย
อุ้ยคนละบาเมลี่สอ
เป็นหยังละบ้านี้
ผู้ชาตะมรณะเต็ม
โอ้เต็มอยู่หันเลย
ก็ไม่เฮ็ดดีแต่ว่า เจ้าเฮ้ยจะมาหาสอหาซักเลย เจ้าบุ้งจักข่อยเจ้าบุ้งจักข่อยเจ้าสิหนาว
เจ้าเป็นคือสีหนาวครับ
นามสกุลผัวข่อยไงคือหยัง
อยู่เมืองกุมภาวะเนี่ยนะ
เอานามสกุลผัวข่อย
นามสกุลหยังครับ
สีมากกลาง
ผู้ใด
เอากำนันสมไส้กำนันเก่า
ผู้ใดกำนัน
จะ
เนี่ยครับ
เอาวิดีมีแค่10 บาท5ทำใส่ นี่
นี่คนหักกันดีแต่
เป็นผัวแรกนี่
ฮะผัวแรก
กำนันสมใจอดีตกำนันสมใจผัวแรก
อันนี้ได้พอดี
แต่มาซุ่มอยู่ปัจจุบันในอ่านเอาอยู่ในนี่แม่นเบิด
มันตีตาว่าป้าห้ามเอ้ย
แม่นเบิด
แม่นเบิดสุวรรณเนี่ย
แม่นพอรปพล14 ตำบล
อ่ะฝากไว้กับพี่กำลังและปีหน้าท่านพระเดชพระคุณท่านหลวงพ่อพระคุณประสิทธิ์จ้างต่อ
ป้า
วันเพ็ญเดือน3
จ้างอีก
จ้างอีกแต่สาวหน่อยพ่อว่างฝากไว้อีกเรื่องนึงนะ
ไปว่ากันสิมาจ้างเพื่อน
เอา
เอาสิมาจ้างแต่เขาครับหาผัวเขาบวชผัวไหมโอ๊ยอย่างไร
ได้มือได้เว้นไป
พอเขาว่าบ่ว่าง
บ่ว่างจ้างวงไหมครับ
วงไหน
หัวหน้าโจเพิ่นจะวงสอง
หัวหน้าโจเฮ็ดอีกวงหนึ่ง
แอน
เอามา
สาวน้อยลำเพลินโชว์หาแต่วัยรุ่นว่า
ผมจะไม่รุ่น
อายุ16 ปีเท่านั้นเอง
ต้องคุยเอามาเบิ่งเลย
เอาปากกามาลูกมามาพ่อนี่เป็นที่เซฟโดยเฉพาะทางอุดร เอาเข้ามาไว้หาแต่วัยรุ่น
เอาคือว่าหมอรับนี่แต่ไม่รุ่น
16ครับ
โอ้ยมันคือซุ่มไปวนอยู่เราลงทักบางเล่นนี่แท้
ผู้ใด
ที่บ้านเนี่ย และสมมติตัวข้านี่ ในน้ำเสือว่าขุนแผน
เอ้าล้ำขึ้นไปตาฟังอยู่
พ่อแม่เอ้ย เดี๋ยวนี้แสนเสียใจข่าวว่าเมียไปมีสัว วันทองเอ๋ย กูสิบูเพมังชีว่ามึงจะต้องหมุน
ไม่อย่างเนาะ
ไม่ยังไงอยาก สั่งมาสูญแทงมือนี้ชีว่าเจ้าสิบ่ยัง โอ้ยนอ
โอ้
เฮ้ย
ยักคิ้ว
ยักคิ้ว
คือว่าตีคิ้ว
ไปเห็นไปไหนก็เห็นไปลูก
ยักคิ้ว
มันก็เป็นยักคิ้ว
ต้องตีคิ้วไหมครับเพราะจะสูงกัน
ต้องตีคิ้วไหมพ่อ โอ้ยภาษาตีคิ้ว
ตีแบบไหนครับ โอ้ย
มันก็ถือ
ไปเห็นสักวัน
สิบอกวิธีตีคิ้ว
ตีแบบไหน
ตีจังสิ แม่มึงไล่ซื้อหัวกูเลยสิลึก สุขุนเอาไปตัดทั้งเลยโอ้โห คนมาเองไม่นำแล้วว่าคุณแพ้โอ้ย ใจเสียจะมาซื้อมาค่อยแข็งสั่นมัน โอ้ยขุนแผนโอ้โทษสังวดี เดี๋ยวนี้สิปันสาหาบาลือของกระบอกว่าเมียเขามีสูงไหม ผัวนี้ไปลงสังนี่มึงนั่นกระสางเป็นเฮ้ย อีวันทอง นะกูว่าเนี่ย ในที่สุดมันจะมาอีออกก็
หัวใส่ลงเนี่ยเล่นชูอีวันทองอีห้าเนี่ยใส่ เนี่ยไหน
เฮ้ย มาเจ็บอกปั่นไฟใหม่มาเจ็บใจปั่นฟ้าผ่า รักกู หลงกู จะบอกใครนะ สองคน วัดสิมานี่เต็มๆเลย สองแป้ง ไปเห็นกับตา ดึงมาก
โอ้ย จะเป็นสุบ้าเลขพักเนาะ สองแปะมันจะแม่มึงใส่เดิม
กูสิมาเถียงยังไงเห็นกับตาเนี่ย
มันมาเป็นสองแปะ
ไม่ยัง
ใครหำกูแปะ
นี่เองนี่ไง
โอ้ไปไหม นี่วันทอง
หัวนี้ไปสั่งนี่คิดใจมึงมาสั่งสัว
เอา
สั่งมาลักเล่นสู่
ว้า ฟังกูด้วย ที่เก้าอี้ตีดังมาได้เนี่ย
นี่ไง
เฮ้ย มาบ้านทองแม่มึงหยัง
โอ้แต่ว่ามาทองติ
แยกกำลังเก่า
เออสิ มึงมาเป็นวันทอง
ใช่
มึงนี่อีพรแม่บอก นี่อีพรนั่นน่ะ
พรไหน
วีพรพอหลายๆแม่โลกหลายๆไปอย่าง
ทั้งโลกทั้งหมดมีโลกกี่ใบ
นี่หนูไม่ได้เอาฉี่ตามที่เขามา
กูนี่ของจริงกูนี่ของแท้มึงตัวจริง
อันนี้ก็จะไม่เป็นบ้าเฮียแต่มันร้อนเนาะ ก็บอกปอดนี่มึงเมาเก่าสิคือจังไหน
ยังไง
เฮ้ยตั้งแต่น้ำกระท่อมถือกฎหมายมามึงก็เป็นไปทัวร์นะบอกผี
เอาที่ไปน้ำน้ำกับท่อม
เออ
ห่วย
กินแนวสิมันได้เป็นบ้า
เฮ็ดจังได๋จะสิว่าเป็น
ที่หลังได้กินน้ำกระท่อม
กินน้ำหยัง
น้ำเถียงหน้า
โอ้ย อันนี้แล้ว ต้นกระท่อมเขามีแล้วต้นเถียงหน้าเป็นยังไงครับ
เอามันมีกระท่อมเออมีเถียงหน้าอะไรจะเถียง
เอาผมอยู่นี่เจ้าพระนีวันทอง
ไม่ใช่สิ
เอา ผมเป็นขุนแผนเลยครับ
ไปหยังล่ะแม่
ก็ย่านถือของแท้มัน
เจ้าเป็นผู้มาก้าวตัวผู้แหลกฉากต่อไปเขาจะสิมาก้าวเป็นคุณชายเป็นวันทอง
เขาบอก
ฉากต่อไปเจ้าออกมาหา
ก็ถูกหลายๆครับฉากต่อไปไหมวะโอ้มึงมีฉากต่อไป
เฮ้ยขอรับบอดแตกเลยผม
โอ้ย
ว่า ก็เอาดอกกระย่างของแท้เอาล้อๆขึ้นไปอีกละก็มึง
เอาแบบว่าเป็นของแท้กันวะมาลูกมาแม่มา